สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีแม่จง
อ้าว สวัสดีเตี้ย
จ้ะ
โอ้ มามื้อนี้คือคอเหลืองอร่ามแท้
โอ้ย ข้อยย้านข้อยเว้าบ่มีน้ำหนักนะ ข้อยเลยใส่ทองมาจัก 10 บาท
เอา มื้อนี้กะมาพบพ้อพี่น้องชุมชนเฮาคือเก่า มีข่าวมานำเสนอคือเก่ากับพี่น้อง
แม่น มื้อนี้ก็มีข่าวหน้าหนึ่งมาเว้าปันพี่น้องฟังเด้อจ้ะ
แสดงว่าเป็นข่าวใหญ่เด้เนาะ ขึ้นหน้าหนึ่ง
บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ เพราะว่ามันมีหน้าเดียว
ข่าวหน้าเดียวพี่น้อง
จ้ะ เริ่มจากข่าวที่หนึ่งก่อนเนาะแม่จงเนาะ
แม่น ข่าวที่หนึ่งนี่เกี่ยวกับข่าวอุบัติเหตุบนท้องถนนพี่น้อง
จ้ะ
เกี่ยวกับชุมชนเฮานี่ละ รถแก่ศพพี่น้อง รถแก่ศพไปชนกันกับรถกระบะ
เอ้า
คนขับรถแก่ศพนั่นบาดเจ็บ จนได้นำส่งโรงพยาบาล
โอ้
แต่ว่าศพที่แก่ไปนั่นปลอดภัย
ฮะ ศพที่แก่ไปหั่นปลอดภัย
แม่น บ่ได้กระทบกระเทือนหยัง ตายคือเก่า
ว้าย เอ้า บ่ได้ตายสองเทื่อบ่
ตายเทื่อเดียวนั่นละ
เออ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องบ้านเฮาระมัดระวังกันเด้อค่ะ
แม่น
ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ
จ้ะ
การขับขี่ ขับรถขับลา บ่ว่าสิออกซอยออกถนน หรือว่าสิไปไฮ่ไปสวน ก็ให้ระมัดระวัง มันหน้าฝน ถนนลื่น
หือ ถนนลื่นวะติ
แม่น
เฮาต้องเอาน้ำไปล้างออกให้สะอาดก่อนแล้วค่อยย่างก็ได้
เอา ผู้ใดสิเฮ็ดคือยายเตี้ยว่ากะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ กะสิกันบ่ให้เกิดอุบัติเหตุได้คือกัน <laughs> เอา ต่อไปข่าวบริการเกี่ยวกับชุมชนเฮาได้บัดนี้
แม่นจ้ะ บัดนี้แม่ใหญ่เด้อ เพิ่นน่ะฝากมาประกาศไว้จ้ะ
โอ้ แม่ผู้ใหญ่บ้าน
แม่น เอาเจ้าเล่าดูเจ้า
โอ้ แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาบอกว่า มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ชุมชนเฮาหมู่บ้านเฮานั่น อย่าฟ้าวให้ลูกให้หลานออกจากบ้าน หรือว่าพี่น้องสิปล่อยงัวปล่อยควายออกไปเลี้ยงก็อย่าฟ้าวออก
ฮะ มันเกิดอีหยังขึ้น คือสิห้ามบ่ให้ปล่อยไก่ ปล่อยหมู ปล่อยงัว ปล่อยควาย
เอ้า ปล่อยออกมาได้จังใด มื้ออื่นเช้า เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิออกหัดขับรถ
เอ้ย เมียแม่ผู้ใหญ่บ้านน่ะนะ สิขับรถ
เออ
เอ้ย มันเกี่ยวหยังกันล่ะบัดนี้
เอา กับเพื่อความปลอดภัย การจราจรท้องถนนสิได้โล่ง เป็ดไก่หมูหมาหมู่นั่นก็อย่าฟ้าวปล่อยเด้อพี่น้อง
จ้า แต่ว่าข้อยก็มีงัวน้อยตัวหนึ่งดอก ข้อยก็สิมัดไว้อยู่
แม่น
เออ
ระวังเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้าคันเห็นรถกะหลีกไกลๆ
จ้ะ เพิ่นจะไปจักโมงก่อนนะ
6 โมงเช้าเพิ่นว่า
โอ้ 6 โมงเด้อพี่น้อง 6 โมง เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิหัดขับ